ไปเล่นกับเฮียดีไหมไปเล่นกับเฮียดีไหม
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
อ๋อไม่อยากร่วมงานด้วยใช่ไหมคะ
ทำไมคะ ไม่เอาค่ะขอแสดงคนเดียวค่ะ
ก็แสดงคนเดียว
อยู่บ้านทั้งวันไม่มีแน่นอนค่ะ
เออ
ตอนนี้
ได้หมดค่ะไม่ห่วงไม่ห่วงค่ะ
ไม่เลย
พอผมบอกคนอื่นผมว่าผมไม่ได้มีคนคุยเขาก็เฮ้ยจริงเหรอผมก็ยังงงตัวเอง
อืม เออเออไม่ การไหมเราเข้าวงการแบบจริงจังไหมสนใจไหมลูก
สนใจมากค่ะ
อยากเป็นแนวไหนอยากเป็นนักแสดงเหรอ
อยาก
อยากเล่นบทไหน
ได้หมดหนู
นี่
ได้หมด
ชอบขอแค่
เอาละ
ชอบหมดใช่ไหม
ได้เล่น
เคยแล้วนี่เคยแล้ว
ค่ะ
อืมอืม
นี่เคย
ได้
อืม
เล่นซีรีส์แล้วนี่
แล้ว
อืมแต่ก็อยากได้แบบจริงจังไหม
อืม
อยากค่ะ
เป็นแนวไหนถ้าเรื่องแรกที่แบบอยากให้ลองเล่นเลยเป็นลงละครเลย <laughs> เป็นแนวไหนแนวด
อ้าวทำไม
ยากอะ
ราม่าไหมหนูชอบแนวดราม่าหรือแนว
นึกไม่ออกเหรอ
โร
สนุกแบบแนวแบบ
โรแมนติก
อืม
อืม
ก็ปกติก็
ไม่คุยนี่ไม่คุยด้วย
ทั่วๆนะคะแบบ
ไปเล่นกับเฮียดีไหมไปเล่นกับเฮียดีไหม
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
อ๋อไม่อยากร่วมงานด้วยใช่ไหมคะ
ทำไมคะ ไม่เอาค่ะขอแสดงคนเดียวค่ะ
ก็แสดงคนเดียว
เขินไงเดี๋ยวไปถ้าเกิดว่าผมก็เคยคิดนะ
อ๋อ อืมอืมอืม
ถ้าเกิดไปเล่นกันในฉากเงี้ย คือผมอะได้แต่เนี่ยอาจจะแบบ
อ่า หลุดเหรอ
หลุด
ขำไหม
ใช่ใช่ใช่
หลุดตลอด
แล้วเฮียสนับสนุนน้องยังไงบ้างคะน้องอยากเข้าวงการแล้วเนี่ยอยากเป็นดารา
อืม เราจะเป็นป่า
ก็อย่าง
แล้วเนี่ย
ดันไหม
เช่นว่าอย่างถ้าเกิดว่าอย่างเรื่องของการเต้นการร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยถ้าดูว่าเขาชอบไปทางด้านนี้คุณแม่เขาก็
ใช่
หาที่เรียนหาที่พวกผมก็ทำได้ก็คืออาจจะมีเรื่องของการไปรับไปส่งเรื่องของการเงินต่างๆอะไรพวกเนี้ยที่ไม่ใช่ของผมหรอกนะของเฮียบอย
อืม
support
นะครับผม
แต่เราพูดเหมือนของเราออกเลยอะ
ก็มีก็คือเหมือนกับเราก็ทำเท่าที่ทำได้แหละ
เออเออ อืมเดี๋ยวจะรอ
เคยไหมคะเฮียเคยเป็นแบบคนต่อบทได้ไหม
มี
คือยังไงคะ
เหรอ
บทตบตีอย่างเงี้ยมีไหม
ตอน
โอ้โห
ไม่โอ้
ตีเลย
น้องเด็ก
ใคร ให้ผมไปต่อบทกับน้องเรื่องนี้เหรอไม่ใช่แล้ว
<laughs> อ๋อเคยมีต่อบทกันด้วยใช่ไหม
ไม่ใช่แล้ว ก็มีอย่างเช่นตอนที่แบบน้องเขามีถ่ายซีรีส์เมื่อตอนนู้นน่ะ
อืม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  อ่าอ่า
ผมก็จะมีไปกองบ้างก็เหมือนไปคอยช่วยว่าเออต้องอย่างงี้นะอย่างงี้นะอะไรอย่างเงี้ยเพราะตอนนั้นเขาแค่6
อืม อืม
6 ขวบ
ขวบอะไรเงี้ยผม
ขวบ อุ้ย6 ขวบเป็นนักแสดงแล้วนี่ก็ใกล้ละ
ก็คือครึ่ง หนึ่งอะตอนนี้ก็12
อ่าพร้อมรับเนาะ
ใช่
พร้อมค่ะ
ก็น่าจะเก่งขึ้นแล้วแหละ
แล้วนี่วันใหม่อายุกี่ขวบอยู่ปมไหนแล้วลูก
12ค่ะอยู่ม.1ค่ะขึ้นม .1
มหนึ่งแล้ว
เอาละ
ยังไม่มีค่ะ
ยังไม่มีแต่เพราะว่าเขาเห็นว่า
ใช่ พร้อมค่ะพร้อมค่ะ
เออแต่น้องก็สวยอ่ะดีแล้วว่าเฮียห่วงไหมเนี่
อืม จ้ะ
เห็นไหมเห็นไหมค่าสวยเห็นไหม
ยเดี๋ยวต้องไปเล่นเออก็สวยนะเออก็สวยจริงอ่ะ
เนี่ยเห็นเปล่า ต้องให้อย่าไปยอสิยอปุ๊บแล้วเอาเรื่องเลย
ก็สวยอ่ะก็สวยจริงยังไงเฮียห่วง
เอาเรื่องเลย
ห่วงไหม
ไหมเนี่ย
ก็ตามวัยของเขานั่นแหละก็เพิ่งเด็กป6ม1อะไรอย่างงี้เองเออม1 จ้ะ
ม .1 ค่ะม .1
เห็นไหมไม่รู้
ยังไม่ขึ้นด้วยซ้ำยังไม่ขึ้นด้วยซ้ำ
เออเออ
เออก็ตามวัยแหละตามที่เหมาะที่สมแหละครับ
อืม เฮียคอยแบบคอยสอดส่องดูแลเราตลอดเลยไหม
เห็นไหม
ไม่หรอ
ไม่รู้ตัวค่ะ
ไม่รู้ตัว
เออไม่รู้ตัว
อ๋อแล้วแอบไปดูอืมใครห่วงที่สุดคะสามคน
แอบติดกล้องไว้
ไม่น่าจะเฮียบอยค่ะ
อ๋อแล้วเฮียบอยอ๋อเฮียหน่องเฮีย
น่าจะเฮียบอย
ห่วงเฮียไหม
หน่องไหม
ไม่ค่ะ
ไม่เลย
ไม่ห่วงไม่ห่วงค่ะ
โอ้ไม่ห่วงไอ้เฮียหน่องอะคะ
ครับผม
เป็นไงบ้างคะช่วงนี้
มีใครเข้ามาหรือยังหัวจงหัวใจ
ตอนนี้เหรอไม่มีเลย จริงๆ
ไม่
อยู่บ้านทั้งวันไม่มีแน่นอนค่ะ
เออวันไหน
ตอนนี้
มีคน confirm นะ
confirm
ตอนนี้ก็จะไป ทำเรื่องร้านอาหาร
อืมอืมอืม
ใช่ครับก็เลยไปโฟกัสตรงนั้น
จริงๆหรือว่าเราอยากพักใช่ไหม
ไม่ใช่ผมไม่เอาจริงผมว่าผมไม่ค่อยได้เจอใครมากกว่า
อืมอืม
อืม
ก็เลยไปมุ่งเรื่องงานธุรกิจซะมากกว่า
ก็ไม่ได้อย่างนั้นน่ะก็ถ้าหมาไปแล้วก็ถ้าเกิดว่ามันมีก็มีแต่ว่าจริงๆเหมือนกับนั่นแหละอย่างที่บอกแหละว่าไม่ได้เจอใคร
ไม่ อืมอืม
ไม่มีคนเข้ามาหรือว่า
ไม่มีด้วยไม่มีด้วยไม่มีออกไปด้วยไม่มีเข้ามาด้วย
ตายแล้ว
ใช่ไหม
ไม่น่า
ตายแล้ว
เป็นไปได้หรอ
เชื่อ
จริงไม่น่าเชื่อ
เออผม
เออ
ไม่หรอกอายุเยอะอายุผมเยอะแล้วอย่างเงี้ยไม่ใช่ไม่
ใช่ใช่อันนี้เรื่องจริงอันนี้เรื่องจริง
<laughs> อันนี้เรื่องจริงด้วยเหรอ
ผมไม่ใช่ว่า
แก่แล้ว
คือผมอายุเยอะแล้วผมก็ไม่ได้เลือกอะไรเยอะอะไรอยู่แล้วครับ
เออ
คนคือผมบอกพอผมบอกคนอื่นผมว่าผมไม่ได้มีคนคุยเขาก็เฮ้ยจริงเหรอเออแต่ว่ามันก็จริงว่ะผมก็ไม่รู้อะผมก็อยู่กับคุยกับเพื่อนผมก็ยังงงตัวเอง
อืม เออเออไม่เชื่อ
แล้วเฮียเหงาไหมคะ
มันก็มีบ้างมันก็มีบ้าง
แล้วถ้ามีคนเข้ามา
ยินดีสิครับยินดีสิครับ
วันใหม่ยินดีไหมคะ
ได้หมดค่ะ
อืม
วันใหม่อยากได้แบบไหนเอออยากได้แบบไหน
มีแบบสเปคไหมใจดีสวยน่ารัก
อืม
พาเราไปเที่ยวได้
อย่างเงี้ย
ใช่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 ค่ะใช่พาให้พาหมาไปเที่ยวด้วยนั่นแหละค่ะพอแล้ว
อะไรอย่างงี้ไหม ประเด็นคือให้หาคนเลี้ยงเรามา
<chuckles> ใช่ใช่เพราะว่าที่บ้านน่ะ
อืม อืม
น้องเนี่ยเป็นคนคนเดียวนะที่อยากพาออกไปข้างนอกพาหมาออกไปข้างนอกคนอื่นเหมือนกับ
ค่ะ อืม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 
ดูแลเองนะเอาไปอย่างเงี้ย
อ่าอืม
แสดงว่าก็ต้องเป็นคนใจดีใช่ไหมคะวันใหม่
ใช่
ใช่ค่ะ
วันใหม่ปลื้มเลย
ชอบมากค่ะ
เอ
ชอบมากอ่ะอ่ะถามธุรกิจสักหน่อยแล้วกันไหนๆก็คุยเรื่องธุรกิจแล้วเป็นไงบ้างตอนนี้มัน
ครับ ตอนนี้ก็
ขยายไปกี่สาขาแล้ว
ยังไม่เปิดจ้ะ
ไม่อันเก่าไง
อ๋อเจ๊แดง
เออเห็นไหมทำการบ้านมา
ครับผมอันนั้นก็ตอนนี้อยู่ที่ประมาณสัก40
โอ้
40ไม่รู้ว่า40บวกลบ
ค่ะ
ครับผมแล้วก็ตอนนี้ที่กำลัง วุ่นๆอยู่เลยก็คือเรื่องของ
อืม
แฟนคอนเสิร์ต
ค่ะ
อืม
ของยองแจ
อืมเป็นไงบ้าง
ใช่ก็เดี๋ยวจะมีวันที่24-25สิงหาคมนี้นะครับ อ้อ อ้อวันนี้วันอะไรนะครับ
28 ค่ะ
ตอนนี้ 28
28
28เดี๋ยววันที่3จะเริ่มขายบัตร <chuckles>
CEO
เออ
เริ่มขายบัตร
CEO ใช่ไหมนะ
อืม
รอบทั่วไปเพราะว่ารอบ Presale ขายไปแล้ว
อืม
วันไหน
อืม
วันที่3สิงหา
เป็นไงบ้าง
ครับผม
กระแสตอบรับดีไหมคะ
ก็ดีดีดีเลยครับดีเลยครับ
เริ่มสนุกหรือยังพี่หน่องเพราะใน part ของนั้นจริงๆมันก็ค่อนข้างหนักเหมือนกันเนาะเพราะรายละเอียดกับการงานมันยากขึ้น
ใช่คือผมก็เหมือนกับเข้าไปเรียนรู้แหละเข้าไปเรียนรู้ว่ามันมีอะไรยังไงบ้างเพราะว่าเรื่อง
อืม
detail เยอะมาก
อืม
ใช่
รายละเอียดเขาเยอะ
มันไม่ได้ทำงานแค่กับของฝั่งไทยมีของฝั่งเกาหลีด้วย
อืม อืม
ครับผม
ยังมี
ก็ยังต้องเก็บอีกเยอะอะต้องเข้าไปเรียนรู้อีกเยอะครับผม
ยังมีธุรกิจอะไรบ้างคะที่อยากจะทำอีกไหมพี่ห
ตอนนี้ที่กำลังจะง่วนๆอยู่อีกอันหนึ่งก็คือกำลังเรื่องของร้านอาหาร
อืม
คิดว่าสักประมาณไม่เกิน10วันอะไรเงี้ยจะได้เปิด
ชื่อร้านว่า
ไม่บอก
ไม่บอก
เอ้า
ใช่ใช่รอก่อนสิ
อ๋อ
อ๋อ
มา
นึกว่าชื่อไม่บอก
อย่าเธออ๋อไม่จริง อ๋อปลอมมากก็คือยังเดี๋ยวรอทีเดียวดีกว่ารอทีเดียวดีกว่า
อืม อืมอันนี้คือแบ่งส่วนกันดูแลเลยไหมคะหมายถึงว่าคนนี้ก็ดูร้านเจ๊แดง
นะครับ
เจ๊แดง
ไปคนนี้ก็ดูเรื่อง
อ๋อไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ก็คือช่วยๆกัน
ของเจ๊แดงก็คือช่วยๆกันแต่ว่าไอ้ร้านอาหารที่ผมแจ้งมาเมื่อกี้มันเป็นของส่วนผมเองกับเพื่อนๆ
อืม อืม อ่า
ใช่แยกกันแยกกัน
อย่างคอนเสิร์ตก็ยังร่วมกัน
ใช่ครับ
หลังจากวันนี้จนถึงสิ้นปียังมีอีกหลายคอนเสิร์ตไหมคะพี่หน่องโปรเจกต์พอแย้มๆบอกได้ไหม
อ๋อ มีคุยๆอยู่แต่ว่ายังแจ้งไม่ได้ใช่ครับ
อืม
ก็จะไปฝั่งเกาหลีฝั่งต่างประเทศเหมือนเดิมใช่ไหม
ก็จะมีเกาหลีมีจีนอะไรอย่างเงี้ยครับกำลังคุยๆกันอยู่
อย่างการทำแบบผู้จัดอย่างเงี้ยแฟนๆบางคนมันก็อาจจะดราม่าอะไรพี่หน่องแบบรับมือยังไงไปบ้าง
ครับ จริงๆเนี่ยเรื่องส่วนของการตอบคำถามอะไรเนี่ยคือเราคือจะมีทางผมที่ทำร่วมกับ DND กับทางของอมรินทร์อะเนาะก็คือ หลายคำถามที่เราอาจจะ ตอบเองไม่ได้ เราก็ต้องแจ้งว่าเป็นทางของ DND เป็นคน ให้คำตอบทั้งหมด
อืม
ครับผม
ก็แสดงว่าก็ต้องเป็นฝ่ายอีกฝ่ายหนึ่งเป็นคนเคลียร์เนาะ
เท่านั้น ใช่เพราะว่าทุกครั้งที่จะลงเรื่องของแคปชั่นอะไรพวกเนี้ย
อืม
ก็จะเขียนเอาไว้แล้วว่ามีคำถามติดต่อสอบถามได้ทาง DND เลยนะเพราะว่าอันนั้นเขาเหมือนกับเขาจะเป็น head ใหญ่
อืม
ในการดูแลเรื่องตรงนี้ครับ
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใครอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ YouTube Channel TOP DARA และแฟนเพจ Facebook TOP DARA ได้เลยนะคะ แต่เดี๋ยวก่อนยังไม่หมดนะคะ อย่าลืมกด Super Thanks ให้กำลังใจทีมงาน Top Dara กันด้วยนะคะ